บุญ ปุญญาภิสันดาน บุญญาธาตุ ก็เกิดเป็นกระแสทานแห่งบุญ จากทุกพระองค์รวม ในกลางกายเรา เป็นดวงบุญใสๆที่ จะทำให้ ไปดึงดูดบุญต่างๆอีกมากมาย ที่เราเคยทำไว้ ไว้ในกลางกายเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา และมหาปูชนียาจารย์ทุกท่านก็ทับทวีบุญนี่ ไปแก้ไขวิบากกรรมวิบากมาร ที่เราพลาดพลั้ง เมื่ออกุศลก็สิงจิต ทั้งในอดีตทั้งในปัจจุบัน ไม่ส่งผลต่อไปในอนาคตหนักเป็นเบาเบาเป็นหาย ร้ายกลายเป็นดีแล้วก็เชื่อม สายสมบัติ สายบุญ ปรับปรุง ธาตุของเรา ทั้งธาตุธรรมของเรา ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้มีอุปกรณ์ในการสร้างบารมี ให้ดีกว่านี้ ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างบารมีเรื่อยไปสอนตัวเองได้ ให้ ละชั่วทำแต่ความดีและทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส จะมีดวงปัญญาเกิดขึ้นสอนตัวเองได้ ว่าสิ่งนี้ดี สิ่งนี้ไม่ดี จะใช้สังขารร่างกายเป็น เป็นประโยชน์ต่อการสร้างบารมี ใช้ทรัพย์หรือทุกสิ่ง ให้เป็นประโยชน์ต่อการสร้างบารมี จะไม่เอาสังขารไปถล่มเอาทรัพย์ไปทลาย ในเรื่องที่ไร้สาระแก่นสารแถมได้วิบากกรรมติดมาอีก จะสอนตัวเองได้ใจจะเปิดกว้างเมื่อมีกัลยาณมิตร ผู้มีความรักและปรารถนาดีอย่างแท้จริง มาแนะนำ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมก็รับได้ ด้วยความปีติยินดีซาบซึ้ง ในพระคุณของผู้ที่ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ให้ได้สร้างบารมีได้ตลอดรอดฝั่ง ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จะเจอแต่กัลยาณมิตร บัณฑิตนักปราชญ์ คนภัยคนพาลก็จะห่างไกล ถ้าใครได้อย่างนี้แบบนี้ ถือว่ามีบุญมาก มีบุญญาลาภ ที่มีผู้คอยประคับประคอง ให้เราอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องและดีงาม สั่งสมบุญบารมีอย่างเดียว ไปเรื่อยๆจนถึงจุดหมายปลายทาง เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะลูกนะให้ตรึก นึกถึงบุญให้ดี ในช่วงที่มหาปูชนียาจารย์เนี่ย กำลังอาราธนาพระนิพพาน ท่านลองแก้ไขปรับปรุง ถ้าทำเห็นจำที่รู้เราอยู่เนี่ย อธิษฐานจิตให้ดีมาปัจจุบันในชาตินี้เนี่ย เรากำลังสร้างบารมีอยู่ ที่ผ่านมาเราก็ไม่รู้ไม่เข้าใจนะก็ดำเนินชีวิตผิดพลาด ในยามที่อกุศลเข้าสิงจิต แต่ตอนนี้เราเข้าใจเพิ่มขึ้น เราจะตั้งใจสร้างบารมี ขอบุญนี้เชื่อมสายบุญสายสมบัติ ให้เราได้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงาน ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย คนภัยคนพาล ก็ให้ห่างไกลบัณฑิตนักปราชญ์ให้เข้าใกล้ ปฏิบัติธรรมะให้พบพระธรรมกาย ให้ได้เข้าถึงธรรมกาย อย่างสะดวกสบายถูกต้องร่องรอยตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการ ไม่ผิดไม่เพี้ยนไอ้สอนตัวเองได้ ให้อยู่ในเส้นทางแห่ง การเป็นยอดนักสร้างบารมี ทรัพย์สมบัติอยู่ที่ใดๆ เมื่อเรามีความตั้งใจจะนำมา สร้างบารมีก็ขอให้เราได้อย่างอัศจรรย์ ให้สำเร็จง่ายๆโดยเร็วพลัน อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตใกล้ละลายหายสูญ ทุกโศกโรคภัยต่างๆให้ละลายหายสูญให้มีสุขภาพร่างกาย แข็งแรงอายุยืนยาวได้สร้างบารมีไปนานๆเป็นต้นอย่างนี้ในใจละกอธิษฐานให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ที่เป็นสมณะก็ขอให้ได้เข้าถึงพระธรรมกาย ให้ได้บวชสองชั้น เป็นต้นแต่จ้ะ กระแสทานแห่งบุญกำลังต่อเนื่องกันที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เราจะอธิษฐานอะไรก็เอาตอนช่วงนี้อย่างเบาๆ สบายๆใจเย็นๆต้องตั้งใจนะลูกนะต้องตั้งใจให้ใจตั้งให้มันถูกที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ถึงจะดังไปถึงอายตนะนิพพาน ต่างคนต่างนั่งอธิษฐานจิตไป เงียบๆทุกๆคนนะลูกนะ